Bonjour à tous สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ Thai Sabaidee จะพาพี่ๆเพื่อนๆ มาชมห้องน้ำสาธารณะห้องน้ำฟรีที่ประเทศฝรั่งเศส เราเข้าไปดูกันเลยค่ะว่าข้างในหน้าตาเขาจะเป็นแบบไหนนะคะทุกคน ก่อนเราจะเข้าไปดูข้างในนะคะ เรามาดูโซนบริเวณรอบๆกันก่อนค่ะทุกคน ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผนที่นะคะ จุดให้บริการห้องน้ำฟรีห้องน้ำสาธารณะนั่นเองค่ะ มีทุกที่ในเมืองปารีสนะคะ ทุกคนสามารถ search ดูได้ใน Google Map นะคะ ง่ายๆนิดเดียวเองค่ะ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะทุกคน กลมๆยาวๆนะคะ ข้างในกว้างมาก จุดบริเวณห้องน้ำตรงนี้นะคะ ทุกคนจะใกล้ปารีส สิบสาม นั่นเองนะคะ โซนไชน่าทาวน์ค่ะ บริเวณนี้นะคะ อื้อหือ มีรถไฟรางผ่านด้วยค่ะทุกคน บรรยากาศในการเข้าห้องน้ำนี่ดีมากนะ บวกกับสภาพแวดล้อมที่ดีมากนะคะ มีรถไฟใต้ดินด้วยค่ะ โซนตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเขานะคะ อาจจะมีกฎข้อห้ามเล็กๆน้อยๆนะคะ สำหรับเด็กอายุไม่เกินเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อมูลการใช้งานนะคะทุกคน สีเหลืองนะคะ สัญลักษณ์บ่งบอกถึงการทำความสะอาดนะคะ เราต้องรอนะคะ ให้เป็นสีเขียวนะคะทุกคน มาดูวิธีการใช้งานกันค่ะ ไฟสีเขียวนะคะ บ่งบอกถึงการพร้อมใช้งานนะคะ ทำความสะอาดเรียบร้อย กดค่าพร้อมเข้านะคะ ข้างในก็สภาพเป็นแบบนี้นะคะ ไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะคะทุกคน และจะมีกฎระเบียบและ ข้อห้ามเล็กๆน้อยๆนะคะทุกคน
Porte fermée et verrouillée.
ตรงนี้นะคะจะมีปุ่มกดเปิดปิดนะคะ แล้วก็มีกระดาษชำระให้เราด้วย ที่สำคัญนะคะ พกไปด้วยดีที่สุดค่ะ เพราะว่ามันสามารถหมดได้ตลอดเวลานะคะ ห้องน้ำที่นี่ดีอยู่อย่างหนึ่งนะคะ เวลาเราทำธุระส่วนตัวของเราเสร็จแล้วนะคะ เราไม่ต้องกดนะคะ เครื่องตัวนี้เขาจะกดอัตโนมัติล้าง
Nous vous remercions d'avoir choisi un lavage cuvette standard.
ทำความสะอาดเรียบร้อยนะ คะ
Ce lavage sera mis en application dès votre sortie du sanitaire.
ดีแบบนี้นี่เองนะ คะทุกคนไม่ต้องกดให้ยุ่งยากนะคะ
Si vous souhaitez modifier votre choix, vous pouvez resélectionner un type de lavage plus adapté.
ทำความ สะอาดรอไว้คนต่อ ไปเลยค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะมีกระจกนะคะให้ และแถมยังมีที่แขวนกระเป๋าแขวนเสื้อให้อีกนะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ ห้องน้ำที่นี่ห้องน้ำฟรีนะคะ มีในโลกนะคะ ห้องน้ำกว้างมากนะคะ กว้างระดับหนึ่ง จุคนได้ประมาณสิบคนนะคะทุกคน ก็จะมีปุ่มนะคะ เปิดปิดแล้วก็สัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือนะคะ ตรงนี้ก็เปิดค่ะ ตรงนี้ก็ปิดค่ะ อันนี้สัญลักษณ์ความช่วยเหลือนะคะทุกคน ไปค่ะ กดออกค่ะ ประตูเปิดนะคะ เป็นยังไงบ้างนะคะทุกคน มีคนรอเข้าห้องน้ำด้วยค่ะ สภาพข้างในไม่ได้แย่นะคะ ดูสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะคะทุกคน ปิดค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ Thai Sabaidee ค่ะ